<coughs> วันนี้นะคะก็จะมาเริ่มเล่น <laughs> Eddga นะคะ ตอนนี้ตายไปแล้ว โดนโพลิ่งตี2ทีตายจ้า เดี๋ยว ของมีอะไรบ้างก่อน เอาเลือด F5 ไป วิงนี่จำเป็นอยู่ไหม เอาไว้9อ่ะ B วิงไว้ตรงนี้ มีอะไรอ่ะ ตัวมีอะไรมั่งอ่ะ ของมีสำนี้ หมวกชาวนา หมวกวิศวกร เฮ้ย เขาไปเอาอะไรจากไหนอ่ะ เขาคุยกับไอ้คนนี้หรอ อ๋อ แล้วเลือดก็ ตัวเนี้ยไม่ไหวแน่เลย กูว่าแต่กูตายนั่นไง เรียบร้อย เปลืองยาไหมเนี่ย ถ้าจะเปลืองยาน่าดูเลย นี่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 กูขอนี่ เลิศเจลปี้ นี่นี่นี่ซิมพูซิมพูซิมพู เอาขวด มันตีไม่เข้า ทำไมตีวืด ก้มเก็บกันใหญ่เก็บไม่ได้ นี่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  อัพแล้ว เฮ้ย ฉันอัพอีกแล้วเหรอ แล้วมันต้องอัพ ตอนไหนพี่โจ อัพอะไรวะ ไอเนี่ย control alternate อะไร alternate A อะ
อัพได้เลย
อัพอะไรอะ strength agi VIT INT DEX luck อะไร อัพเท่าไหร่บอกหน่อยดิ ก็คงไปเป็นพีทแล้วมั้ง strength 20แล้วก็เท่าไหร่นะ agi 20ว้ายไม่ถึง หมด agi ได้แค่11ไม่เป็นไร วิเนี่ยผลไม้เนี่ยสำคัญต่อชีวิตฉันมาก เก็บไม่ได้อ่ะ เฮียตีวืด <laughs> ตีอย่างวืดอะ เก็บไม่ได้อ่ะ สำคัญไหมวะ ต้องเก็บไหมว่าเจลปี้กับขวดเนี่ย ตีวืดอีก พูซิพูซิพู สีชมพู ก็ไม่เห็นแหลกนะ คนก็มีประปรายเรื่อยๆ ไม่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  เฮ้ยฉันจะตายไปหรอลองดิ ว้าย เฮียเอ้ย2ทีโดนโพลิงตี2ทีตายห่ามึงนี่ เฮ้ยผลไม้ใครขอเก็บหน่อย นี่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  สีชมพูสีชมพู ผลไม้สำคัญต่อชีวิตมากตอนนี้ แล้วสีชมพูหายากมาก เฮ้ยมันก็สนุกดีนะ พอกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งมันก็มีแต่แบบ <laughs> ตัวเบบีเบบีมาเล่นกันอะ ว้ายอีดอกกูตายแน่แบบนี้อ้ายชิบหายเลือดเหลือหนึ่ง เยี่ยไม่อยู่เป็นฝูง อัพแล้วจ้าเวล8แต่จ็อบยัง5เท่าเดิม ตีใครไม่ค่อยได้เลย ไม่เธออมของฉันน่ะ ฉันอุตส่าห์ตีได้ผลไม้แล้วเธออมของฉันอะ อุ้ยนี่ผลไม้อย่างเยอะเก็บได้ปะเนี่ยของใครเก็บได้ปะ อุ้ยเขาปั๊มทิ้งอะ ทำไมเขาปั๊มทิ้งอะ เสียดาย ไม่ทำไมพวกขานี้เขาอ๋อเขาปั๊มสู้เลยนี่หว่า นี่แบบไม่กลัวเปลืองเลยโพชั่นเลยนะ กูนี่เสียวเปลืองหน่อยแอะ ตัวนี้ อ้ายกูว่ามันจะตีเจ็บ อีเหี้ยเนี่ยมันจะตีเจ็บ อีนี่อย่ามาตีกูนะอ้าว อีห่านี่ สุดท้ายต้องเดินหนีโพลิ่งห่ามึงอ้าวนั่นไง <laughs> โดนโพลิ่งตีตาย ทุเรศมากเลยชีวิต ไหวปะวะไหวปะวะลองดูเอ้า อือ อืออือ ไม่ไม่ไม่ ไม่อีสัตว์อย่าลุมกูอีดอกทองอีนั่นไง เปลืองชิบหาย อย่าอมของอุ้ยอีเหี้ยนี่อมของกูแยะ แล้วแม่งถึกด้วยนะเดี๋ยวลองอีกรอบนึงดิ อุ้ยตีแรงอุ้ยอุ้ย ตายกับอีตัวเขียวมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่นี่นี่ อือ อือ อือแจแม่งให้หมด อือ อือ อุ้ยเขามีปีกแล้วว่ะ เขาเดินมีปีกมีโพลิ่งอ่ะ กูมีอะไรกูมีกะลาครอบหัวค่ะ ต้องจ็อบ10ก่อนแล้วค่อยไปเอา ปีกกับหมวก อุ๊ โอ้ยขี้อมของชิบหายพวกห่าเนี่ย กูฟาร์มคนเดียวกูฟาร์มคนเดียวตรงนี้แหละ ว้าย ยังเยอะกูตาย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 ตายตายกูตายกูตายกูไฟกูสู้กูสู้กูกดสู้ ไอตัวไหนก่อนประเด็น ไม่รู้ตัวไหนอ้า ไอชิ <laughs> นึกว่าวอเตอร์บอลโอ้ย <laughs> คาดง เขาพี่โจ มาดูตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน ไปแล้ว มันเป็นโพลิ่งแต่สีชมพูแต่ว่าตัวใหญ่มากอะ เหมือนฟองสบู่ใหญ่ๆอะ โอ้ my god กูโดนลุมตึ๊ด เฮ้ย